สุขสวัสดีท่านผู้ฟัง ก็เรามาต่อกันใน EP ที่ 2 เรื่องของผี หลายท่านก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แกะดำคัมภีร์ชีวิต ไหนบอกว่ามี 4 ข้อไงปณิธานน่ะ ไม่มีแค่ 3 ข้อ ใช่ท่านผู้ฟัง เพราะว่าข้อที่ 4 เนี่ย อยู่ใน EP 2 นั่นก็คือมีความสุข ท่านผู้ฟัง ช่วยบอกตัวเองนะ ไม่ใช่คนอื่น หากพวกท่านจะมีชีวิตอยู่แล้วไร้ความสุข ซึ่งความสุขนี้เรียกว่าชีวา ท่านว่าการเกิดมาในโลกใบนี้ มันจะมีค่าสักเท่าไหร่กันเชียว สำหรับตอนนี้นี่ เราจะพูดเรื่องผีฟ้า ผีฟ้า ผีที่ชาวบ้านชาวเมืองจำนวนหนึ่ง หรืออาจจะจำนวนมาก ที่ไม่รู้ว่าต้นตระกูลของตัวเองมีที่มาจากผีฟ้า มันมีคำถามสำหรับคนรุ่นใหม่ เขาย่อมอยากจะรู้ว่าผีฟ้าเนี่ยคืออะไร ท่านผู้ฟัง ผีฟ้านั้นก็คือเทวดา เทวดาที่ประชาชนชาวโลกหรือมนุษย์ทั้งหลายเรียกว่าผี เทวดาเหล่านี้เขาเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา หรือเมืองเกตุมนั่นเองท่านผู้ฟัง แล้วเทวดาส่วนนี้เขาอยู่ที่เมืองอะไรเล่า แกะดำคัมภีร์ชีวิต เทวดาเหล่านี้เขาอยู่ที่เมืองบังบดท่านผู้ฟัง เขาอยู่ในเมืองบังบด เขาเป็นผู้ทรงศีล แต่ไม่ทรงธรรม อีกครั้งนะท่านผู้ฟัง เพื่อจะฟังไม่ทัน เป็นผู้ทรงศีล แต่ไม่ทรงธรรม หมายความว่า เขาเป็นผู้ที่สำรวมดี มีวจีกรรม มโนกรรม และกายกรรม เป็นผู้สำรวมดี แต่มีอุปนิสัยใจคอขันธสันดานนั้น ยังขาดหลักธรรม หลักธรรมกับคำว่าศีลต่างกันอย่างไร หลักธรรมแปลว่า หลักของพรหมวิหารทั้งสี่ เรียกว่าหลักธรรม ส่วนทรงศีลหรือถือศีล เราเรียกว่าหลักปฏิบัติ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าหลักของการอยู่ร่วมกันในสังคม หรือพูดง่ายๆ ก็เหมือนกับภาษากฎหมายในการปกครอง หรือเรียกว่าพระวินัยนั่นเองท่านผู้ฟัง เหตุใดผีฟ้าถึงมาเกี่ยวข้องกับผู้คน เป็นคำถามที่เชื่อว่า แม้แต่ผู้ที่เลี้ยงผีฟ้า บูชาผีฟ้า ก็อดที่จะสงสัยแล้วตั้งคำถามไม่ได้ แต่เขาไม่กล้าพูด เพราะถ้าเขาพูดหรือแม้แต่แสดงความสงสัย จนถึงขั้นต้องเอ่ยออกปาก นั่นหมายความว่าเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองท่านผู้ฟัง เทวดาที่เรียกว่าผีฟ้าเนี่ย ทำไมถึงได้มาก้าวล่วงร่างกายสังขารมนุษย์ได้ขนาดนั้น มันเป็นยังไง ฟังไปก็สงสัยไป ข้องใจนะ อยากจะเถียงแกะดำ แต่ เอ้า ไม่เป็นไร แกะดำเล่าต่อก่อน แล้วถึงจะถามต่ออีกทีหนึ่งว่า ทำไม ให้สงสัยนะ สงสัยมากเลย แต่รอ จะรอ แกะดำเล่าต่อได้เลย ถอยหลังกลับไปหน่อยท่านผู้ฟัง กระดาษเปล่าอันหนึ่งมีลายเซ็นของพ่อใหญ่แดง ซึ่งไม่มีการเขียนเนื้อหาอะไรไว้เลย พ่อใหญ่แดงนั้นทั้งเซ็นทั้งเอาลายพิมพ์นิ้ววางไว้บนกระดาษ ก็ต้องถามนักกฎหมายกันหน่อยสิ ว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างทางด้านกฎหมาย ใช่ท่านผู้ฟัง ผีฟ้าก็คือเทวดา เทวดาก็ต้องมีขอบเขตและขอบข่าย เราหมายถึงกติกาของมิติภพ มิติภูมิ ผู้คนจำนวนหนึ่งที่ต้องเกี่ยวข้องกับผีฟ้า เพราะพวกเขาไม่อ่านเนื้อหา แล้วเขาก็เซ็นชื่อไว้ นั่นแหละคือเหตุผลของคนจำนวนนั้นที่ต้องเป็นไปตามนั้น ตามเนื้อหาที่เขาไม่ได้อ่านนั่นเอง แหม แกะดำพูดเสมือนกับพ่อค้าเงินกู้ นักธุรกิจเงินกู้เลยนะ มันเปรียบได้ขนาดนั้นเชียวเหรอแกะดำ ใช่หรือ ใช่หรือ ใช่ ใช่แท้ จริงแท้ จริงแท้ แน่นอน เอ้า ถ้าใช่แท้จริงแท้แน่นอนน่ะ ขอภาพเรื่องราวสักหน่อยได้ไหมแกะดำ มันเป็นยังไง ใช่แท้จริงแท้แน่นอนน่ะ ยืนยันจังเลย หมั่นไส้ ถามจริงๆ เถอะท่าน เวลาป่วย เวลาเจ็บ เวลาไร้ที่พึ่ง พวกท่านยกมือขึ้น อ้อนวอนขอจากอะไร นี่คือข้อที่ 1 2 เวลาจน เวลาทุกข์ เวลายาก เวลาอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันฝืนกติกาของธรรมชาติ ท่านขอใคร 3 ท่านเคยรู้บ้างไหม ว่าท่านเกิดมาจากผลของกรรมอะไร ผลของกรรมเรียกว่าวิบากนะ ในหลักที่เป็นวงกลมจะเขียนไว้สามอย่างคือ กิเลส กรรม วิบาก กิเลสนั้นเป็นที่มาของอวิชชาตัณหาและอุปาทาน อวิชชาตัณหาและอุปาทานก็พามาสร้างกรรมคือการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ เมื่อท่านลงมือกระทำแล้ว ความเป็นไปโดยผลของกรรมหรือวิบากย่อมปรากฏขึ้น นั่นคือพันธสัญญาของท่านเอง แต่ไม่ทราบว่าตอนที่ท่านลงมือกระทำนั้นน่ะ ลงมือกระทำเพราะสติสัมปชัญญะสมบูรณ์หรือไม่ มีอุปกิเลสานุสัยเป็นกาฝากพาพวกท่านเซ็นหรือไม่ อันนี้สิ น่าคิด ท่านว่าจริงไหม ฟังแกะดำมาก็ดูเข้าทีมีเหตุผล ขอถามแกะดำอีกนิดนึงสิ แล้วจะทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากพันธสัญญาเกี่ยวกับผีฟ้าหรือเทวดาที่แกะดำพูดเมื่อกี้นี้ น่าเห็นใจท่านผู้ฟัง แต่ขอถามท่านหน่อย มีผู้คนจำนวนหนึ่ง เป็นหนี้แล้ว ขึ้นโรงขึ้นศาลแล้ว พวกเขาแก้ปัญหาอย่างไร นั่นก็คือคำตอบ เป็นคำตอบที่ท่านผู้ฟังจะไม่ชอบหรอก แต่มันเป็นคำตอบเดียว ถ้าอย่างนั้นขอถามแกะดำหน่อย คลิปที่แล้วเนี่ยแกะดำพูดว่า คนที่พระภิกษุที่ดูถูกเรื่องของผีว่างมงายเนี่ย แกะดำพูดโอ้โหเหมือนโกรธ อยากทราบว่าหลวงปู่มั่นคุยกับชาวบ้านที่เขากราบผีเนี่ย มาเป็นหลายชั่วคนเนี่ย ว่ายังไง อยากฟังอ่ะ แกะดำอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าเนาะ ถ้าอยู่ขอฟังสักหน่อยได้ไหม แกะดำวันนี้อายุ 53 ปี ย่าง หลวงปู่มั่น มรณภาพ 2492 แกะดำเกิดใน พ.ศ. 2514 2515 คงจะทันหลวงปู่มั่นอยู่หรอก เป็นคำตอบหรือยังท่าน นั่นแหละคือคำตอบ แต่แกะดำเป็นผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ในฐานะผู้อาศัยพึ่งพา ตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย เป็นสามเณรน้อย ได้เดินธุดงค์ ได้ถูกสอนจากครูบาอาจารย์ หนึ่งในนั้นหลวงปู่แตน ท่านได้เล่าเรื่องราวของภูตผีปีศาจ อสุรกาย หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของไสยเวทมนต์ดำ ให้กับแกะดำฟัง เป็นอุบายธรรมบ้าง เป็นหลักธรรมบ้าง ก็แต่พอสมควรอยู่ แกะดำฟังหลวงปู่แตน หลวงตาแตน เล่าเรื่องราวต่างๆ แล้ว ใช่ว่าจะเชื่อหลวงตาแตนทันที ในเวลาห่างกันถึง 20 เกือบ 30 ปี หรือมากกว่านั้น เพราะเวลาที่แกะดำฟังหลวงตาแตน หรือหลวงปู่แตนนั้น คือปี 2529 30 จะย่าง คือปลายปีนั่นเอง พวกท่านก็เอา 66 ลบ 30 มันคือ 36 ปี ตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้ แกะดำก็ไม่เคยได้ยินใครผู้ใดเล่าเรื่องราววิญญาณไสยเวทมนต์ดำ แล้วแกะดำยอมรับและทำความเข้าใจได้ นั่นเองท่านผู้ฟัง อาจจะมี แต่แกะดำไม่เคยได้ยินเท่านั้นเอง พระสงฆ์ญาติโยมท่านทั้งหลาย อาตมาว่า ผีนี่เป็นที่มาของศรัทธาของพวกท่าน เจ็บไข้ได้ป่วย เราไหว้ผี สาธุ สาธุ นำหมากนำพลู นำเหล้ายาปลาปิ้ง มามอบให้ เจ้าปู่ผีฟ้า ท่านก็ช่วยโปรดพวกท่าน ให้สบายดี อาตมาเป็นพระภิกษุ ผู้รู้ธรรมแต่น้อย ก็มิสามารถที่จะไปปรามาสความเชื่อของพวกท่านได้หรอก อาตมาอยากจะเล่าเรื่องหนึ่ง ให้พระสงฆ์ทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้ฟัง ก็คือเรื่องเหตุผลในพระพุทธประวัติ ก็คือเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่พระองค์นั้นทรงตัดสินใจออกบวช ในขณะนั้นพระองค์ก็ไม่รู้จะเดินทางไปไหน นึกได้ก็มีอาจารย์ผู้ทรงวิชาแปดทั้งสองท่าน นั่นก็คืออาราระดาบสและอุทกดาบส ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้สำเร็จวิชาทั้งแปด เหาะเหินเดินอากาศได้ แน่นอน ในสมัยของเจ้าชายสิทธัตถะ หรืออดีตขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นสมัยของศาสนาพราหมณ์ การเชื่อเรื่องอภินิหาร ญาณทิพย์ อิทธิฤทธิ์ เป็นหลักๆ ในคำสอนและความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อออกบวชแล้วก็มุ่งหน้าสู่อาสมหรือสำนักของอาราระดาบสและอุทกดาบส แล้วก็ตั้งใจศึกษาร่ำเรียนวิชาจนสำเร็จในวิชาทั้งแปด ในความจริงแล้ววิชาแปดนั้นเป็นคุณสมบัติของเจ้าชายสิทธัตถะอยู่แล้ว เพราะอดีตชาติของเจ้าชายสิทธัตถะก็คือสุเมธดาบส เป็นผู้สำเร็จในวิชาแปดอยู่แล้ว ดังนั้นการสำเร็จในวิชาแปดในฐานะนักบวชสิทธัตถะย่อมไม่ใช่เรื่องยากเลย อุบาสกอุบาสิกาเอ้ย คำถามเดียวที่อุทกดาบสและอาราระดาบสตอบไม่ได้ ถึงกับมองหน้ากัน แล้วก็พูดพร้อมกันว่า นี่แน่ พราหมณ์นักบวช สิทธัตถะ เธอเป็นศิษย์ของเราก็จริง แต่ถ้าหากวันหนึ่งเธอได้รู้และสำเร็จในวิชาที่เหนือจากวิชาทั้งแปดได้ อย่าลืมเราที่เป็นอาจารย์ของเธอทั้งคู่นะ นักบวชสิทธัตถะ ญาติโยมเอ้ย แม้แต่ผู้ที่เหาะเหินเดินอากาศได้ ยังปวารณาล่วงหน้าเอาไว้ว่า หากคราหนึ่งคราใด เจ้าชายสิทธัตถะหรือนักบวชสิทธัตถะในครานี้ ไปร่วงรู้หรือสำเร็จ วิชาที่ทำให้ชนะการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย แล้วชนะความทุกข์ทั้งหลายในโลกนี้ เขาพร้อมที่จะกราบเจ้าชายสิทธัตถะ นักบวชสิทธัตถะ เป็นพระศาสดาของเขา ก็ต้องถามพวกท่านทั้งหลาย ผีฟ้าเหล่านั้น เทวดาเหล่านั้น มอบทรัพย์ให้แก่พวกท่าน มอบสุขภาพร่างกายดีๆ ให้แก่พวกท่าน แต่เขามอบความสุขทางใจให้กับพวกท่านหรือเปล่าล่ะ ลองตรองดูนะ พสกญาติโยมเอ้ย